Toyota Fortuner สองจุดแปด วี โฟร์ Wheel ปี สองพันสิบเจ็ด รถน่าใช้ราคาไม่ถึงล้านไปดูกันเลยครับ ครับสำหรับวันนี้เรามาอยู่กับ Toyota Fortuner สองจุดแปด วี เป็นตัวขับสี่นะครับทั้งสองคันเลยเป็นตัวขับสี่ทั้งสองคันเลยนะครับที่สำคัญวันนี้ทั้งสองคันนี้นะครับราคาไม่ถึงหนึ่งล้านบาท ทุกคนครับ ปี สองพันสิบเจ็ด ขับสี่ตัวท็อปนะครับราคาไม่ถึงหนึ่งล้านบาทนะครับกับสภาพรถสวยๆเลยทั้งสองคันนะครับตัวนี้ภายในเป็นภายในสีส้มนะครับรับรองว่าสวยมากเดี๋ยวไปดูข้างในกันครับ ครับทุกคนแล้วตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ภายในของ Fortuner สองจุดแปด วี ตัวขับสี่แล้วนะครับผมต้องบอกได้เลยว่าธรรมชาติของรุ่นนี้เป็นเบาะสีส้มภายในสีส้มดำนะครับสวยมากๆธรรมชาติของมันคือสวยมากๆแล้วคันนี้สะอาดมากๆนะครับภายในไม่ยับภายในไม่เยินไม่โทรมเลยนะครับมาดูในส่วนของออปชันนะครับตัวนี้ก็มีหน้าจอกลางมาให้พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับเป็นปุ่ม Push Start นะครับสตาร์ทรถมาพร้อมกับ Paddle Shift นะครับเปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัยและมี Cruise Control มาให้นะครับตัวนี้ไม่ต้องพูดถึงออปชันเยอะครับเพราะว่าออปชันค่อนข้างที่จะจะจัดมาเต็มอย่างที่ทุกคนรู้นะครับตัวนี้คือตัวท็อปที่ออปชันจัดเต็มมากๆแล้วก็มีโหมดขับสองขับสี่มาให้นะครับโหมดปันการปรับการขับขี่ไม่ว่าจะในเมืองหรือว่าเข้าป่าเข้าเขานะครับไม่มีปัญหาอะไรทั้งนั้นรถ ที่เป็นรถอเนกประสงค์จริงๆใช้งานได้ในชีวิตประจำวันที่ หรูหราหมาเห่าแล้วก็เท่มากๆเลยครับทุกคน ครับตอนนี้เรามาอยู่ที่ห้องผู้โดยสารแถวสองนะครับผมต้องบอกเลยว่าผู้โดยสารแถวสองเนี่ยกว้างมากๆแล้วเบาะก็ค่อนข้างที่จะจัดองศามานั่งค่อนข้างที่จะสบายมากๆนะครับแล้วก็เรื่องความสวยอย่างที่บอกไปรุ่นนี้เป็นเบาะสีส้มสวยมากๆครับเข้ามาภายในห้องโดยสารรู้สึกถึงความสว่างนะครับด้วยความที่เป็นเบาะสีสว่างภายในห้องโดยสารก็ดูโล่งขึ้นนะครับนั่งสบายกว้างขวางแน่นอนครับ สำหรับคันนี้นะครับก็เป็นประตูท้ายไฟฟ้ามาให้เรียบร้อยแล้วนะครับได้ออปชั่นครบๆจบเลยนะครับมาดูที่ห้องสัมภาระตอนท้ายนะครับพร้อมกับห้องผู้โดยสารแถวที่สามนะครับตัวนี้ก็ยังถือว่ากว้างขวางใช้งานได้จริงนะครับหรือว่าถ้าไม่ใช้ ในส่วนของผู้โดยสารแถวสามก็สามารถพับออกข้างได้ปกติของ Fortuner นะครับฝาท้ายไฟฟ้าเปิดง่ายใช้งานง่ายสะดวกสบายมากครับ สำหรับ สอง คันนี้นะครับ Toyota Fortuner สองจุดแปด วี ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ เปิดราคาเพียงแค่ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ถูกที่สุดในตลาดแล้วครับตอนนี้ราคาเท่านี้กับสภาพรถสวยๆนะครับ พร้อม warranty จาก Toyota ชัวร์กรุงไทย สาขาศรีนครินทร์มาดูรถได้ที่เรานะครับ สาขาศรีนครินทร์อยู่ติดกับซีคอนเลยนะครับ ก่อนถึงซีคอนประมาณ หนึ่งร้อย เมตรนะครับ มาเลือกชมรถกันได้ ขอบคุณมากครับ